ทั้ง7ชุมชนเมื่อกี้ที่มีการเช็ครายชื่อไปแล้วนะคะ
ซักเกอร์
ชื่อแปลกๆซักเกอร์นี่
บอกไปแล้วคุณภาพน้ำนี่ไม่ต้องพูดเยอะเพราะว่าพี่ๆรู้เราขายพันธุ์สัตว์น้ำไหมคะ อ๋อ
ไม่มี
มันเลือกที่มีกอหญ้าอยู่บริเวณริมตลิ่งบ้างนะคะเพื่อว่าให้สัตว์น้ำของเราเนี่ยได้เขาเรียกว่าอะไรระหว่างไปไม่ทันน่ะก็จะได้เกาะอยู่แถวแถวพงหญ้านิดหนึ่ง
ตลิ่งให้เขาได้ขึ้นมาผึ่งแดดหรือว่าอาจจะต้องการที่จะแบบเป็นยังไงเอ่ย
ปลาไหลนะคะโอ้วันนี้เจ้าหน้าที่กรมประมงนี่เป็นปลาไหล
กิจกรรมของเราในวันนี้ก็จะเริ่มในเวลา 10 โมงพี่แถวนี้น่าจะรู้กันดีเนาะก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปทันเดี๋ยวว่าจะเนาะ
ใช่
จ้ะเพราะว่ามาบางขุนเทียนต้องบอก
งั้นก็
บรรยากาศของเราวันนี้ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะคะเป็นเรื่องที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลยของพี่น้องชาวบางขุนเทียนค่ะที่กิจกรรมในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคณะผู้บริหารหลายภาคส่วนมาร่วมงานกันในวันนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ ค่ะและในวันนี้ค่ะทางคณะผู้จัดงาน
มนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนท่าน
ผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ครับเรียนท่านรองผู้ว่าศักดิ์ชัยบุญมา ผมนะครับนายพลเฉลิมสารณีผู้การเขตบางขุนเทียน รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่บางขุนเทียนนะครับตั้งอยู่ทางใต้สุดประชาชนได้อาศัยน้ำจากลำคลองในการประกอบอาชีพ และเป็นเส้นทางชุมชนที่สำคัญ
ผมในนามของคณะกรรมการจัดงานวันประมงแห่งชาติ ประจำปีนี้ เพื่อให้เกิดการอนุรักษ์ฟื้นฟูเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติ กรมประมงได้ร่วมกับจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ ได้เชิญชวนให้พี่น้องในพื้นที่ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ พร้อมทั้งกับการประชาสัมพันธ์รณรงค์ขอความร่วมมือจากพี่น้องชาวประมงทั่วประเทศ ในการทำกิจกรรมร่วมกันในวันที่ 21 กันยายนในช่วงที่ผ่านมา พื้นที่กรุงเทพมหานครในกิจกรรม คืนกุ้งสู่ทะเลบางขุนเทียนที่ได้มาขับเคลื่อนและสนับสนุน รวมทั้งจากทางส่วนของกรุงเทพมหานคร ท่านดร.เฉลิมชัยศรีอ่อนกล่าวเปิดงานและมอบพันธุ์สัตว์น้ำแก่ผู้แทนนักเรียนและผู้แทนเกษตรกร เพื่อร่วมกันคืนความอุดมสมบูรณ์สู่ธรรมชาติ คืนกุ้งสู่ทะเลบางขุนเทียน เนื่องในวันประมงแห่งชาติต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ก็ขออนุญาตเข้าพื้นที่นะครับ ผมไม่ค่อยได้มีโอกาสได้มาในพื้นที่ตรงนี้มากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าส่วนตัวเนี่ย มาอยู่กรุงเทพก็พักฝั่งธนตลอดนะฮะไม่ได้ไปพักในกรุงเทพเองนะครับ วันนี้ได้มีโอกาส นำพันธุ์สัตว์น้ำมาปล่อย เนื่องในโอกาสวันประมงแห่งชาตินะครับ วันที่ 21 กันยายนของทุกปีนะ ซึ่งวันประมงแห่งชาตินะครับ เป็นวันที่ กรมประมงและก็รัฐบาลนะครับ ขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนงดจับปลาทั้งประเทศ และก็ประกอบอาชีพเกษตรกรรมไม่ใช่น้อย นะครับ โครงการนี้จึงได้เกิดขึ้นมานะต้องการที่จะอย่างน้อยที่สุดนะครับ ต้องการให้พี่น้องประชาชนเนี่ย ได้มีแหล่งอาหารเอง ประหยัดรายได้ของครอบครัว จากกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการกิจกรรมการปล่อยกุ้ง2 ล้านตัว กับปลากระพงขาวอีก 60,000 ตัวตรงนี้เนี่ย ผมคิดว่า จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาวบางขุนเทียน นะใน 4-8 เดือนข้างหน้า ซึ่งกิจกรรมอย่างนี้ครับเป็นกิจกรรมที่กรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ดำเนินการ สิ่งที่เราประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือ เดี๋ยววันหน้าเนี่ยผมจะให้พยายามให้ท่านอธิบดีกรมประมงหาหอยกระปูมาเพิ่มให้นะครับ มันจะได้ครบกุ้งหอยปูปลานะครับ
ค่ะชุมชนคลอง3ค่ะ ชุมชนที่3ค่ะนายพันทองชิวค้าชุมชนเกาะโพค่ะ และชุมชนที่4นะคะ นายบุญมีบุญกรัดชุมชนหมู่9แสมดำค่ะ และลำดับที่2ค่ะโรงเรียนพิทยาลงกรณ์พิทยาคมค่ะ
ผู้แทนเกษตรกรจำนวน 7 รายได้แก่ สนับสนุนการส่งเสริมให้การเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในธรรมชาติ โดยเฉพาะกุ้งทะเลค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าการปล่อยในวันนี้นะคะ จะส่งผลดีต่อการประกอบอาชีพเลี้ยงกุ้งทะเลแบบธรรมชาติของวันนี้นะคะ กรมประมงกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีความคาดหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ ว่าสัตว์น้ำจะได้เจริญ
ส่งความเคารพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งหมด เร็วตั้ง ตรงหน้า วันนี้ปัน กับผมว่าที่ร้อยโทสมศักดิ์รัตนมานหัวหน้าหน่วยป้องกันและปราบปรามประมงทะเลสมุทรปราการพร้อมเจ้าหน้าที่รวม 20 นาย เรือตรวจประมงทะเลรวม4 ลำบัดนี้ครบครับ ครับขออนุญาตมอบหมวกให้ท่านประธาน
ขออนุญาตมอบหมวกให้กับท่านรัฐมนตรี
ท่านที่สอง
ท่านเลขาครับ
ปลดเลยปลดเลยพี่จ้อย
เดี๋ยวรอให้แดดมันไปทางนี้หน่อยดีกว่า
มันไม่ไปแล้วนะ
มันย้อน เราอยู่ตรงนี้
ปล่อยตรงนี้มา
พอดีหน่อยเห็นหลักด้วย
ได้ครับ ครับเดี๋ยวหามุมเองไม่เป็นไร
ทีมระวังกล้องวิดีโอประมง
มุมสวยเลยมุมสวยครับตรงนี้ดีครับ
เห็นไหม เห็นปะเห็นปะหรือว่า
ยัง
แต่เสียดายไม่เห็นปะ
ท่านเงยหน้าหน่อยครับ
แต่ไม่เป็นไรถ้าท่านรัฐมนตรีถ่ายตอน
ครับ
ครับ
ไปช่วยกันดึง ดึงอย่างเดียวเลย